เทพบดีสามองค์ลอยเปล่งรัศมีเหนือลายเมฆภายใน วงกลมเดียวกัน พระอินทร์หมายถึงรัฐบาล พระวิษณุกรรมหมายถึงลูกจ้าง พระมาตุลีหมายถึงนายจ้าง เรียกขานนามกสร ชื่อว่า กระทรวงแรงงาน ดำรง ชื่อว่าแรงงานสื่อไป พระอินทร์มีกายสีเขียว พระหัตถ์ซ้ายถือพระขรรค์พระหัตถ์ขวาปราสาททองหมายถึงรัฐบาล พระวิษณุกรรมมีกายสีเขียวตอง พระหัตถ์ซ้ายถือกระดิ่ง พระหัตถ์ขวาถือผึ้งหมายถึงลูกจ้าง พระมาตุลี มีกายสีขาวนวล พระหัตถ์ขวาถือหมวนสารา หมายถึงนายจ้าง ตราสัญลักษณ์เทพบดีสามองค์ลอยเปล่งรัศมีเหนือลายเมฆ ภายในวงกลมเดียวกัน หมายถึง แสงสว่างคือกระทรวงแรงงาน ตราสัญลักษณ์เทพบดีสามองค์ ลอยฟ้า อากาศ ตราสัญลักษณ์กระทรวงแรงงาน เป็นผู้ทำรงแรงงานสื่อไป